ร้ายแต่ความหลัง
แม่
กับทำร้าย
แม่จ๋า
กับความรักที่เลย
จ๋า
หนูเป็น
ผ่าน
เออป้าจ๋าร้องเพลง
อาจจะนาน แต่ยังเจ็บจนวันนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก
จะเขินทำไมไอ้ภูมิ
แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม ถ้ารักจริงยังมีอยู่ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคน
เอ้ ย
ที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม
สเกล
และเขาอยู่ ที่ไหน เขินทำไม
ภูมิน้ำตาหนูนะหนูเขินทำไมลูก
ที่ทำเป็นใจแข็ง
อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไม่ใช่ไม่หวั่นไหว แต่กลัวต้องร้องไห้ เพราะเธออีกครั้ง ที่ผ่านกำแพงนั้น ที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน ชีวิตฉันไป แต่ความหลัง ที่ทำร้ายกับความรักที่เลยผ่าน อาจจะนาน
อย่าปิดสิอย่าปิด
แต่ก็หวังให้เธอเข้าใจ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม ถ้ารักจริงยังมีอยู่ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคนที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม และเขาอยู่ ที่ไหน ไหนหอมกันหอมกันหอมกัน
โอ้ฟินเลยฟินเอ้ยอย่าไอ